สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เลยในเกม The Battle Cat นั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาตีบอสที่มีชื่อว่า Little the Flying Cat หรือแมวเล็กบินนั่นเอง ซึ่งเป็นบอสที่พี่ชนะวันนี้เลย แล้วก็มาอัดวันนี้พอดีเลยนะ ก็เป็นบอสที่พี่ไม่ได้คิดว่าพี่จะชนะนะ ก็เลยแบบตกใจมาก แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วนะ วันนี้พี่ว่างพอดีก็เลยมาสู้กับบอสนี้ด้วยกัน และนี่คือตี้แมวที่พี่จะเอามาสู้นะ ซึ่งไอ้สี่ตัวบนนะไอ้ที่เป็นแมวเล็กแท้งแมวตากล้องแล้วก็แมวไททันแล้วก็แมวไซบอร์ดจะเป็น combo นะ เพิ่มพลังป้องกันนะ ก็คือจะอึดแมวแล้วก็จะอึดขึ้นเนาะ ที่ต่อไปเนี่ยคือแมวที่พี่จะใช้เนาะก็จะมี Little War Cat Level 36 แมวตากล้อง level 32 แมวลาแมง level 42 แมวไททัน level 33 แมวไซบอร์ด level 45 โอแมวเจอจืด level 33 เคอร์เดีย Cat level 40 แมวแม่มด level 33 Little Macho level 48 และ Awaken Bahamut level 30 นะครับผม โอเค ไปเลยกันเลย โดยสำหรับบอสตัวนี้นะ ความยากของบอสตัวนี้มันจะพอๆกับมานิกไฟที่พี่เล่นไปคลิปเก่านะ ซึ่งบอสนี้ damage เบากว่าแล้วก็เลือดน้อยกว่านะ แต่ว่าด่านนี้ยากจริงคือเราไม่สามารถใช้ตัวละคร normal super rare uber rare แล้วก็ legend rare ได้ไม่สามารถใช้ด่านนี้ได้เลย ใช้ไม่ได้เลยนะ ใช้ได้แค่ special แล้วก็ rare เท่านั้น ซึ่งบอกเลยเงื่อนไขมันดุมากนะเนื่องจากนี้มันจะมีเลนดีเหมือนมานิกไฟเลย แต่ว่าที่มันแปลกกว่ามันจะมีแรดสีแดง แล้วก็จะมีเจ้านกฮูกนะ ซึ่งไอ้นกฮูกจากนี้แม่ง buff เยอะมากๆนะ นกฮูกคือตีแรงนะ คือตี้แมวที่เอามาเนี่ยทั้งหมดนะ ไม่มีตัวไหนรอดจาก damage ของนกฮูกเลยยกเว้นแมวเจียงจืดที่รอดจาก damage ของนกฮูกได้แค่ตัวเดียวนะ คือตัวอื่นเนี่ยคือ รอดไม่ได้เลยนกฮูกตีแรงมากนะ คือ monster ด่านนี้มันแม่ง buff เยอะมากอะ damage แม่งแบบ20,000 30,000อะนกฮูกนี่แบบ นกฮูก buff มาเยอะมากๆนกฮูกด่านเนี้ยคือเลือดเยอะด้วยแล้วก็ damage เยอะด้วยนะ แต่ว่าตัวแท้งจริงของมันจะเป็นเจ้าแรดสีแดงนะ ซึ่งบอกเลยเดี๋ยวมันจะมาในไม่นานนี้แหละ แต่เราต้องรีบเคลียร์เลนดีมาแล้วแรดสีแดงนะ ตัวละครรถถังนะมาแล้ว ตัวแท้งนะในด่านนี้นะ ซึ่งคุณต้องเคลียร์มาให้ได้นะ ซึ่งที่บอกเลยนะ ตอนนี้เราต้องใช้ตัวละครที่เอามาหยุดรถถังแล้วก็จะเป็นไอ้เจ้าแมวแม่มดนะ ซึ่ง คือแบบถ้าใครไม่มีแมวแม่มดก็จะยากขึ้นมากๆนะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ slow มันได้นะ เพราะว่าถ้าเราไม่ slow ไอ้แรดแดงมันจะพา Little the Flying Cat แบบดันมาไวมากนะ แล้วตอนนี้เราก็ปล่อย Cameraman Cat ไป ซึ่งด่านนี้พี่จะไม่ใช้ Titan Cat เล่นเลย เพราะว่า Titan Cat อะแพ้ระยะทุกตัวเลย แล้วก็ไม่ได้อึดเลยด้วยนะ ก็จะมาเป็น combo อย่างเดียว ตัวที่พี่ใช้ก็จะนี่แหละ ทั้งหมดเลยยกเว้น Titan Cat ตัวเดียวนะ ไม่ใช้เพราะว่าตัวมันแพ้ระยะทุกตัวเลย แพ้ระยะทางแบบโคตรแพ้ระยะทางนะ อ่ะเห็นไหม ไปไม่ได้เลยนะแรดก็จะตายตรงนี้แหละ พอแรดตายเงินก็จะเต็มคือแรด มันเหมือนเจ้าหมูป่าสีแดงนะมันคล้ายๆหมูป่าสีแดงนะแต่ว่าเป็นหมูป่าสีแดงที่เวอร์ชันตีที่แบบเวอร์ชันตีแบบช้าๆแล้วก็เดินช้าๆนะมาแล้วนกฮูกนะ บอสรับมาแล้วนะไอ้นกฮูกนี่มันน่ากลัวกว่าเรนดีนะ นกฮูก knockback หนึ่งครั้งนะแล้วก็ damage แรงมากๆ20,000 30,000นะนกฮูกอะ damage แม่งแรงมากซึ่งนี่ใช้เทคนิคนี้พี่ใช้เทคนิคนี้ก็คือให้บาฮามุดไปตีนกฮูกสองทีนกฮูกจะตายนะ เพราะนกฮูกมันเลือดเยอะจริงๆนะนกฮูกอะตีอย่างนี้ แล้วต่อไปคุณก็เคลียร์เลนดี พอฆ่านกฮูกได้อะมันก็จะกลับวงจรเดิมเลยนะมันก็จะเป็นแรดเหมือนเดิมนะซึ่งคุณตรงนี้คุณก็ทำ damage ไปเรื่อยๆนะจนกว่า บอสจะตายนะซึ่งบอกเลยตอนนี้บอสแม่งกระจอกมากนะบอส คือที่ดูดิบอสยิงเคอเรียไม่ตายนะแม้เคอเรียนี่ถือว่าเลือดไม่เยอะมากนะ คือด้วยความที่เป็น combo พี่แหละ combo พี่มันก็มาหลาย combo เนาะก็เลยช่วยพี่ได้แบบมากๆเลยนะ คือถ้าคุณไม่เอา combo มาเคอเรียอาจจะโดนนัดเดียวตายเนาะแต่ว่าถ้าเอา combo ที่พี่เอามา2 combo เนี่ยก็จะทำให้เคอเรียอึดขึ้นมากๆเนาะเคอเรียจะได้สามารถโจมตีใส่ เจ้าบอสตัวนี้ได้หลายทีมากๆแล้วก็จะไปเคลียร์เลนดีอ่ะได้ดีมากๆเลยนะ เนี่ยคุณก็ทำ damage ใส่บอสไปเรื่อยนะ แต่บาฮามุดที่บอกเลยนะถ้าจะเล่นอ่ะรอให้ไอ้เจ้านกฮูกมาก่อนนะ หรือไม่ถ้านกฮูกมาคุณก็ปล่อยไปแต่ว่าคุณต้องปล่อยเฉพาะตอนที่มันนกฮูกคุณหวังว่านกฮูกจะไม่มาอย่างเงี้ย หรือไม่ตอนเคลียร์นกฮูกไปแล้วคุณก็สามารถปล่อยบาฮามุดได้ซึ่ง Little Flying Cat อ่ะมันต้องตี2ทีบาฮามุดถึงจะตายนะซึ่งบอกเลย damage แม่งเบามากนะคือเบากว่ามานิกไฟอีกอะมานิกไฟนี่นัดเดียวคือตายหมดทุกตัวนะคือมันแรงมากมานิกไฟอะแต่ถ้าเป็นเจ้า Little the Flying Cat มันตีไม่ได้แรงมากแต่ว่าเป็นตัวละครที่แบบ แล้วถ้าเล่นด่านเนี้ยก็ถือว่ายากพอสมควรอะด่านมัน10ดาวเนาะแต่ว่า ใครไม่มีแมวเหมือนพี่คุณไม่ต้องมาเล่นก็ได้นะเพราะว่าไอ้เจ้า Little the Flying Cat อะมันยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะมันเป็นแมวที่เล่น late game จริงๆอะมันเป็นแมวเล่น late game เลยตัวเนี้ยจะเล่นจริงๆคุณต้องไปเล่นทั่วด่านซอมบี้เนาะไอ้ตัวเนี้ยต้องเล่นด่านซอมบี้อะคือตัวมัน ต้องเก็บ Story of Legend พวก30กว่าๆถึงได้เล่นมันอะ Story of Legend 4มงกุฎอย่างเงี้ยถึงจะได้เล่น Little the Flying Cat อะ เพราะตัวมันก็ มันไม่ใช่ตัวละครต้นเกมอะไม่ใช่กลางเกมมันเป็นตัวละครแบบ late game จัดๆเลยนะแบบ Little Flying Cat อะใครที่ยังไม่มีแมวดูๆอะก็ยังไม่ต้องเล่นก็ได้เนาะเพราะว่าด่านเนี่ยเพราะว่าบอสตัวนี้มันยังไม่ได้เป็นบอสสำคัญเลยมากนะ มันเป็นตัวละครที่แจกไม่ได้สำคัญมากเพราะว่า ถ้าคือแบบเอาง่ายนะ จะได้ใช้มันจริงๆอะคือต้องรอ ต้องเล่นแบบช่วง late game ถึงจะได้ใช้มันเล่นมาแล้วทั้งคู่นะบอสรับ ตีได้นะ แล้วยังเชื่อพลาดแต่ว่าเลเซอร์นกฮูกเลยไม่ตายนะไม่เป็นไรแต่บาฮามุดตายไปไม่คุณไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าเคอเรียสามารถตีโดนนกฮูกได้อยู่ ซึ่งเรนดีคุณไม่ต้องกลัวเลยเรนดีมันทำอะไรเราไม่ได้เลยนะแต่นกฮูกเนี่ยทำได้แน่ๆนะนกฮูกมันตีโคตรแรงอ่ะแม่ง damage นกฮูกแม่ง damage แรงกว่าบอสอีกอะ คือแบบ monster ด่านนี้มัน buff เยอะมากใช่ไหมคือตายอ่ะบาฮามุดโดนมันตีเดียวน้องพวกตีบาฮามุดทีเดียวตายเลยนะ เรียบร้อยน้องพวกตายนะทีนี้คุณก็ตีบอสต่อไปเนาะ คือเดี๋ยวบอสก็ตายแล้วแหละทีเนี้ย ก็ถ้าใครเล่นด่านเนี้ย นานๆอ่ะมันหมายความว่าคุณชนะแน่นอนนะเหมือนพี่ตอนแรกๆพี่ก็เล่นอย่างนี้แหละคือเล่นเลยไม่รู้อะคือเล่นไปเรื่อยแล้วมันก็ตายเฉยเลยอะคือแบบ พี่แบบเฮ้ยมันจบไวขนาดนั้นนะ ซึ่งตัวนี้คุณก็เคลียร์ไปนะตีตัดเลือดบอสไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็ตายเองเพราะเลือดมันแค่2 ล้านเองมั้งพี่จำไม่ได้เลือดเท่าไหร่นะแต่ว่าเลือดน้อยกับมานิกไฟอ่ะ ก็เคลียร์ไปนะรอแรกสีแดงมาแล้วคุณก็ปล่อยเดิมๆเลยซึ่งขอข้ามมาแล้วว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วนะคือคุณก็แค่เคลียร์ไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าบอสมันก็ไม่ได้ตายไวขนาดนั้นเนาะซึ่งด่านมันเล่นนานเว้ย คือที่เหลือมันก็เป็นอันเดิมๆแล้วก็เจอแรดสีแดงเรียนดีแล้วก็นกฮูกแล้วคุณก็ตีบอสให้ตายนะแล้วคุณพอบอสตายคุณจะดันมันไปไวมากเลยด่านเนี้ย และการเล่นอันยาวแสนนานนะในที่สุดพี่ก็สามารถปราบ Little Flying Cat ได้ด้วยพลังของบาฮาบุนนะ เรียบร้อยนะตัวระเบิดนะ บอกเลยคือมึงเล่นนานมากนะเนี่ยพอเราเล่นเสร็จเราก็จะไปลุยฐานมันได้ไวมากเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมนกฮูกอ่ะคือตีบาฮามุดทีเดียวบาฮามุดตายเลยนะคือนกฮูกนี่บอกเลยอันนี้บอกนะนกฮูกมันคือบอสที่แท้จริงจริงๆอ่ะด่านเนี้ยบอสลับนะ secret boss อ่ะมันบอสที่มันน่ากลัวกว่าบอสอีกอ่ะ คือด่านนี้มันเหมือนแบบลูกน้องแบบไงอะบอสกากลูกน้องโหดอย่างเงี้ยคือด่านแบบเหมือนคิงวาวาคล้ายๆอย่างนั้นอะเหมือนด่านคิงวาวาที่แบบ บอสกากลูกน้องแม่งเถื่อนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชนะได้นะโคตร easy ด่านเนี้ย จริงๆด่านเนี้ยคนเล่นที่หลังนะเพราะว่าด่านเนี้ยมันก็ไม่ได้อะไรดีขนาดนั้นเนาะ แล้วก็ชนะได้นะแล้วก็เรียบร้อยได้แล้วสำหรับ Little the Flying Cat นั่นเองนะครับผมโอ้โห ก็ได้นะครับผมสำหรับ Little the Flying Cat ซึ่งตัวนี้จะเก่งกับซอมบี้ตีหมู่แล้วก็ killer kill ด้วยเนาะ ซึ่งตัวนี้ challenge จะมีตัวซากนะแล้วก็ไม่โดน curse แต่ตี curse ใส่นะแล้วก็ buff เลือดแล้วก็ buff attack เป็นตัวละครที่แม่งโกงมากตี relic ได้ตีซอมบี้ได้เนาะ ซึ่ง Little the Flying Cat จะเป็นตัวละครที่เอาไว้เคลียร์ซอมบี้ดีมากๆนะ คือยิ่งด่านเสียมกุฎอะแล้วยิ่งไอตัวนี้เลเวลสูงๆนะมันยิงแรงมากเลยยิงแม่งแรงกว่าบอสอีกเนาะ ตัวมันค่อนข้างเลือดเยอะเนาะแบบ 3-4 ครั้งนะตัวนี้ก็ตีไกลตีหมู่แล้ว killer kill ซอมบี้ดีดีมากๆเลยตัวเนี้ยไม่ได้กระจอกนะ ยิงก็แรงยิงหมู่ แล้วที่ชอบตัวตอนที่มันติ่งกับซอมบี้อะ แต่เป็นร่างธรรมดามันจะเก่งกับนางฟ้าแทนนะแต่ว่าถ้าเป็นร่างตัวเล็กมันจะเก่งกับซอมบี้เนาะก็ ถือว่าดีอ่ะ เพราะว่า Story of Legends น่ะเราจะเจอตัวละครที่เก่งเราเริ่มเจอซอมบี้อ่ะอย่างพวกเมียคุโมซาชิอย่างเงี้ยเราก็จะเจอเนาะใน Story of Legends อ่ะ ก็เจอพวกซอมบี้แบบโหดมากๆเลยไอตัวเนี้ยก็คือกุญแจสำคัญที่เราจะเอาไปสู้กับ บอสซอมบี้หลาย ๆ ตัวนะ ในบอสใน Story of Legends อ่ะมันจะมีเยอะมากแล้วซอมบี้มันจะดุมากเลย ไอ้บอสใน Story of Legends เนี้ยเออพวกซอมบี้ธรรมดาใน Story of Legends มันก็ดุเหมือนกันนะแม่งโคตรดุอ่ะซึ่งตัวนี้คือตัวละครที่ทำให้เราชนะซอมบี้ได้นะ ถ้าอัพเลเวลสูงๆ50 60เนี้ย คือบอกเลยยิงไม่ได้แรงมาก แต่ว่าถ้าเลเวลสูงๆก็ยิงแรงพอสมควรเนาะ เรียบร้อยนะ โอเค บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับผม